นะ
น่าเริ่มไล่ละ
เดี๋ยวพ่อของมาเบลเลย
เอามาเบิ่งดูมันได้บ่
มึงในเฟซ
แม่น
เดี๋ยว
น้องนี่เป็นสาวสุรินทร์เป็นคนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่เอ้า
แม่ แม่
ครับครับครับ
เอา
ได้ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่
เอามาเบิง
โอ้ยเนาะ
แล้วมันแก้ไขได้ไหมนี่
แม่
ครับ
แม่ออกไปไปจะได้เบิ่ง จะเห็นยัง เร็ว
เสียงชัดภาพชัดใช่ไหมคะ เข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจให้นิ่มหน่อยนะคะทุกคน YouTube ก็มาใช่ไหม โอ้โห คุณ ถอดเสื้อเนี่ยครับ ถอดเสื้อ เสื้อตัวไหนคะ บล็อกเลยไหม <laughs> บล็อกเลยไหมคะ บล็อกเลยไหม ลักษณะเนี้ย ทุกคน เดี๋ยวใส่ ใส่ให้ดูสักตัวเนาะ มีแต่ตัวดีๆ งานแบรนด์ก็มีนะคะ แบรนด์ก็มี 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 นี่เขาอยากใส่ตัวนี้ตัวเอง เฟซบุ๊ก เป็นไงบ้างคะ ทำไมนี่ไม่เห็นแชทใครเลยทุกคน อันนี้ไซส์อะไร เดี๋ยวดูไซส์ก่อน อันนี้ไซส์ M นะคะ ไซส์ M ลูกค้าอยากดูอกเท่าไหร่แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เป็นงานแขนยาวสเวตเตอร์นะคะ สเวตเตอร์ สเวตเตอร์ hood นะคะทุกคนค่ะ มีงานแบรนด์ด้วยนะคะ Uniqlo Adidas Adidas ไปแล้ว Adidas ไปหมดแหละ เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเออขอวัดไซส์ก่อนเผื่อลูกค้าถาม ตัวนี้เป็นแบบว่าทรง crop นะคะ สี่สิบ สี่สอง ได้เลย สี่สิบ สี่สิบสอง ได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ ทำไมไม่เห็นคนคอมเมนต์อะไรขึ้นเลยทุกคน หรือว่านิ่มจะจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวอกได้สี่สิบ สี่สอง อันนี้ใส่เลย เดี๋ยวจะใส่เลยนะคะ เป็นสเวตเตอร์ hood นะคะทุกคนค่ะ มีเป็นแบบว่าสวมหัวแล้วก็มี มีสวมหัวแล้วก็มีเอ่อ เป็นซิปหน้านะคะ มีสวมหัวแล้วก็มีซิปหน้า ไม่ใส่ดีกว่าเคียง อันนี้จะเป็นแบบว่าทรง crop นะคะ งานแขนยาวหน้าหนาวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไล่เลยไหมทุกคนจ๋า ขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหมทุกคนค่ะ ขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะ นี่จะเป็นแบบสวมหัวแบบนี้ โอ้โห น่ารักมาก <laughs> อันนี้ชมตัวเองปะ ใช่ ชมตัวเองไหมคะ ชมตัวเองค่ะ เป็นสเวตเตอร์ฮูดลูกค้า หน้าหนาวแล้ว ลูกค้า เปิดแอร์ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด <laughs> เปิดแอร์ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสาม
บอก เอามาดูดิ
เอาอีหยังอีก
โอ้ยแม่ไลฟ์สดอยู่ทีม
โอ้ ยอีหยังแล้วไปตลอดเลยดูแล้ว
ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ แม่ค้าแบบตั้งระบบใหม่ ก็คือแบบมันแบบว่าให้ดูเป็นแค่แบบเฉพาะฉันอะไรเงี้ยทุกคน ก็เลยแบบว่าไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครเม้นเลย มันจะแบบว่าไลฟ์สองช่องทางนะคะ มีแบบว่า YouTube ด้วย แล้วก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาดูอยู่ YouTube
ให้ดูเป็นแค่แบบเฉพาะฉันอะไรเงี้ยทุกคน ก็เลยแบบว่าไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครเม้นเลย มันจะแบบว่าไลฟ์สองช่องทางนะคะ มีแบบว่า YouTube
อ่ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อยู่ YouTube เร็ว
ลูกค้าฝากเคาะจอเคาะใจให้นิ่มหน่อยนะคะ วันนี้เป็นงานแบบว่าสสเวตเตอร์แขนยาวนะคะ โอ้โห ขอโทษนะคะพี่แบบคนทำมาหากินนะคะ คือถ้าจะมาแบบนี้คุณฟิล์มคุณนิ่มบล็อกนะ เอาจริง ไปที่ไหนก็เจออะคนโรคจิตน่ะพี่ ไม่เข้าใจเหมือนกันแม่ค้าหุ่นแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อ่ะไม่ต้องไปสนใจเนาะพี่ๆค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากขอจอขอใจให้แม่ค้าหน่อยนะ แล้วก็อยากดูอกเท่าไหร่แจ้งคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาวันนี้จะไม่เท่ากันนะคะ ราคาวันนี้จะไม่เท่ากันเลยทุกคนค่ะ
ใจเนาะพี่ๆค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากขอจอขอใจให้แม่ค้าหน่อยนะ แล้วก็อยากดูอกเท่าไหร่แจ้งคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
เหมาส่งวันนี้ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เหมาส่งวันนี้ สี่สิบเก้า บาท งานแขนยาวสเวตเตอร์ สเวตเตอร์ hood นะคะ แต่ว่าส่วนมากจะมีเป็นแบบว่าสเวตเตอร์ hood นะคะทุกคน โอ้ย จะหาตังค์ไปเที่ยว ลูกก็แบบโอ้ยากเนาะ ลูกก็ยากเนาะ แม่ก็เหนื่อยเหนื่อย มีใครเห็นนิ่มไหมคะทุกคน นิ่มขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหม นิ่มขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะ